ไปเอาห่วงอ่องว่า
อยู่ไส
เฮ้ยกองขี้เมื่อมันล้มมา
เว้ยมันขวดยาวเนาะ
โอ้ยไปหาเก็บมาให้แน่พี่หน่อยอยากอยู่
มะม่วงอ่อง
อึกลงอึกลงหมูอึกลง
ทักทายสบายดีตอนกลางคืนเด้อพี่น้องบ่สุขุสุขคนเนาะ
หน้ามะเขือน่ะ
น้องหลีกับแฟนก็ยังบ่ทันได้เมื่อรถ
มีแต่
รถอ้ายลูกรถอ้าย
ห่วงต้นเดียวรกรก
พอดีระดับ
มาท่านจะเบิด
พากันนั่ง
เฮ้ยมันรก
หลังจากกินข้าวแล้วพากันนั่ง
ยาวนะเนาะ
เว้ากันพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็คือสิตกนี่ เห็นฟ้าเหลื่อมอยู่แต่ว่าบ่ได้ห้องอันแห้งมันเหลื่อม พระเอกน้อยก็บ่นอนป่วนหญ้าจนหญ้ายอมแพ้แหละ
มาบ่ไหวมาแล้วมันดื้อ
บ่ไหวแล้วแล้วว่ะ
โอ้โอ้โอ้อย่าแล่น
อยู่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 
โอ
อ้ยู่แลน
ย
ให้เก็บของไหน
เราบอกเที่ยงที
บางได้นี่แล่นตามรถบ่ด่า
ตามรถเถิมโลด
เอ้ยเปล่าฮะ
ไปปล่อยรถเลย
โอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ย
ตามรถแล้วแล่นกลับคืนไปเตะอีหยังลบอยู่แถวน่ะ
เห็นมันรกเลย โว้ยเห็นมันขั้นเรา
ผู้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 
อย่าแล่น
ใส่ต้นจะขึ้นกระสอบปู
พอแห้งปูบ่ได้เรียบได้นี่นะคลุกคลักอยู่นี่
นะ
บ่เครื่องเยอะเลยบ่เครื่องจะไงวะ
อืม
อิหยัง
นั่นน่ะมันเก็บถิ่มหายดู
คุณเอาม่วงคุณขั้นรถ
เฮ้ยลีดเด้
โก้โก้ลง เจ้ายังไงว่าอยู่เบิ่งมันซื่ออยู่
เที่ยงก็ได้น่ะ
มันสั่นรถเหรอ
หลายคนก็ถามพ่อน้องลีดกลางมุ้งอยู่บ่ตอนกลางคืนน่ะกลางได้พี่น้องเอ้ยได้นะมุ้งนะ
กลางอยู่
ได้นะ เห็นบ่สีฟ้าๆนะ
กลางอยู่มาคน
อย่าแล่น
อย่าไปบาย
มุ่งโคตรว่ะ
อย่าแล่น
โทรรถแต่มันฮ้อนนะฮะ
อิหยังก็พอ
ข้างหน้าฮ้อนแห้งข้างหน้า
นี่นี่นี่หูมอง
เนี่ย อืมขอกินแหนมว่ะ
แน่ๆๆอยู่บ่ยุ่งก็ได้อาชารับแล้วบ่นะชานะ
ใช่ละ
ใกล้แล้วละ
มัน
เฮ้ย
ยัง
ใช่แล้ว
อิหยังพอ
อยู่
จะใส่
ให้ขึ้น
นะชาก็ได้
กลาง
ทันรถ
มันไม่ใช่กลางเบ่ยนะชานะ
ให้ขึ้น ให้ขึ้นทันรถม่วง
ฮอดบ่วะ
ให้ขึ้นทันรถม่วงพอ ให้ขึ้นทันรถม่วงก็
ยัง
เที่ยงค่ะ
ยังเสียเลย
ห้าวก็ไปคือกัน เนี่ย
เครื่องจะไปว่าอยู่เบิ่งเฉยเลย
ไม่
เออเสียงบ้านนั่นนี่กุกมานะ
เออ
เห็นมะม่วงอยู่ใช่กับผ้าฮาเวเอาอยู่หัน
<laughs> ไผ
เขาเตี่ย
เออ
ฉันหมอผู้เจ้าผู้ชายว่าเรื่องท่านเอาเกินโลด
สัน ถ้าโตถึงหัวเสือหนึ่ง
กันโคโคคือหังจะคอไม่เอาเลย
เออ
ข้าจะชอบพูดเลย หมอเราอยู่เบิ่งเลยไม่ได้
อย่าแล่นลูกอย่าแล่นอย่าแล่น
งุ่ งตีจะห้องตัวเองมาเถื่อเนาะ
สวัสดีปะลุงกันสวัสดีปะลุงกันทูจ้ากัน
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีป้าลุงมึงดูความดื้อนะป้าลุงเอ้ยผู้ ไปใส่ไอ้น่ะ
เดี๋ยวได้
เขาว่าที่ว่าคู่แล้วทำนึงแต่รู้ว่าคู่
อืม
หมอจะยังไงเราจะ
หน้าระบาดจะเป็นยังบ่หำ
อืมกินมา เอาเด้อสบายดีไปลุงเด้อสบายดีไปลุงสบายดีพี่น้อง
โอ้คู่นี้มันมาถามที่เขา
บ่ย่อย
บอก เข้ากัน คิดอ่ะมันบอกว่าคิดบ้าบ่วะ
อิหยัง
บอกว่าเขาคิดอยู่บ่เราคู่มัน
อืมห้องมือมือทางบ้านน้ำมุงบ่
งัวงัว
งัวงัวที่ขาวตะกี้นะ
หายไผสิไปหายไผ
ไปเห็นหน้าตะกี้นะ
มาห้ามแทงไผเอาไปหายไป
พี่ไผ่
ได้เงินจกกระเป๋าเงินนะแม่ไปเอาไป
เขา บอก งัวเจ้ามันเขาเขาเด้อ
เอาไป
งัวเจ้าว่าเขาเป็นไผหัวอย่างมันคือว่าคู่มันอีก กู
โอ้ยคุยตะวี
ไอ้นี่เนี่ยว่ะ
ตะวีปัวเกาะเก่านะ
แบบเลยละวายแล้วแบบนี้
ไปหายไผไปหามสิหายไผ มาหามสิเอาเงินให้ไผไปไป
โอ้ยมันสวยมันสวยว่ะ
เอาไปให้
งานที่ประดาปล่อย
ไป
มันจะมาเห็นใช่ไป
เหิน
ฉันเห็น
มันจะได้สองพันเหรอกู
อันนั้นนี่นะ มึงว่ากูเป็นไพ่นะเป็นปัญหามึงได้เหรอ
เอาห้ามจะหายพายห้ามลูกก็มา
เอาเงินให้ไผ เอามาหามแพงไผ แพงไผ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปหาเร็วไปหาแพงไผแพงอ้ายหรือแพงเอื้อย แพงยาบ่
อย่าเฮ็ดเอามาให้พี่
อย่าตกเด้อฝนเด้อกล้าข่อยสิโฮมเด้
อย่าตกมื้อนี้บ่ต้องตกมื้ออื่นบ่ต้องตก
อ
นั่นนี่เกิดคนใครกินปั่นขึ้น
มาให้แม่
ใกล้ให้ได้พ้นน้ำหนาเนาะ
อืม
ถูกมันขึ้นก็ได้บ่
ป้าเปื้อยอันป้าเปื้อยอันยังก็ปลูกว่าเขาเอานะ
ง่อยไผจะมาดึงออกบัดนี้
ห่วย
<laughs>
มึงช่วยนะบ่าผู้ผู้บ่ดึง มึงหันนะบ่าจะปลูก
เรื่องนี้ถามบอก
อืม
แต่คนก็ทุกข์จะบิน
ปลูกปลูกไงมันก็บ่ตกนะหว่ามันก็มาตกน้ำมงคือเก่าแหล้ว
เออ
ลืมอีกแล้วแบบนี้
นี่ปลูกอยู่หน้าหว่ามันก็บ่ตกอยู่หน้าหว่าพู้นแหล้ว มันก็ล่างมาตกน้ำมุง
อืม
ผู้ลูกดึกแล้วบัดนี้หาดึกแล้ว
ยำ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  โอ้ราชาสิรับแล้วเมื่อยเอาน้องได้เมื่อยเธอคุ้มน้องขนาดได้เมื่อนี้ เบิ่งมันดื้อบ่ตีมันก็น่าว่าซั่น
หมอเกี่ยวกันแล้วไปลี่อยู่เนาะ
ฮะ
โอ้ย
หมอเกี่ยวไปให้ลี่อยู่ในมุ้ง
เออไปตามเพลงไป
เอ อ
เฮ็ดอยู่ดอกอยู่กลางบ้าน
เขาอยู่คู่มือบ่
เขาก็มือ มามาคำนี่
อืม
ไปไปนำ
อะไร
ง่ายคนบอก
มาหิน
อืมมากินลูกมากิน
ทิม
อืมนักกลางบ้านเนี่ยสิ
ทิมในมือทิมมันสิ
อืม
แอะขี้ไก่ติดไหนทิมทิม แอะขี้ไก่ขี้ไก่ขี้กับแกะขี้กับแกะทิม
มีแขกได้ให้แช่มีแขก
มันคือแค่แล้ว
เอานะไปคอหน่อย
อืม
หลายคนก็ถามเนาะน้องเนยไปซ้ายหลายมือแล้วบ่เห็น
ไปแต่มือปิดมาโคตรว่าสิลงเทียงว่าจ้ะ
อื
หักขึ้นมาไว้เด้อร้อยเอ้ยว่าไปเลยขึ้นมาเด้อบ่ปากได้สมออยู่
อ อือ
แม่นบ่ขึ้นมาเลยจังบ่ตอบ
อือ
แต่ก็เออหาจะขึ้นมาอันนี้ขึ้นมาเด้อลงไปเลยขึ้นมาเด้อร้อยเด้อสมออยู่
อือ
คิดเป็นล่ะ
อืมดีแล้ว
น้องเนยน่ะไปเล่นอยู่กลางบ้านพี่น้องเอ้ยเว้าซ้ำนี่แหละเฮากะบ่เว้าหลายไปเล่นน้องเนยนะพี่น้องมื้อใดเห็นมาจังว่านางมา
ไปอีกแล้วตามเคย
มื้อ
ไปแล้ว
มื้อใดนางบ่เห็นนางก็ถือว่านางไปไปเล่นกลางบ้าน
โอ้มันไปสองสามเดือนเนาะ
อืม
มันไปเดือนหนึ่งมันจังได้ลบมา
โอ้ยเล่นเลย
อืมเป็นเดือนผู้ใดแต่เก่า
เอาเบิ่งกัน
อืม เป็นเดือนพู้นแล้วมันจังมันลบขึ้นแต่เก่า
ตามสไตล์
มันไปมัดเรื่องมั้งเนี่ย
อืม
อย่าไปบีบเลย ไปหาอ้ายเด้อไปหาอ้ายดอกเร็ว
โอเคแล้วถึงจะไป
บอกไอ้ถามไอ้ดอกดูไทยแล้วแล้วบ่หุ่นหน้าน่ะ
ทำไมเขาเขาก็จบเรื่องเขาลูกเขา
ไปถามเร็ว
เขาบอกให้ไปลินพนันแหละลูกเขา
นั่นนั่นนั่น
ว่าแล้วบอกมันทราบว่า
มื้อนี้ไทยหุดตะกร้าบ่ลิ้น
อืมจะไปนะเขา
จ้างไปผู้ใหญ่ก็ไปเพื่อนแล้วผู้ใหญ่ก็ดี
มันเกิน
ไทยหุดตะกร้า
ผู้ใหญ่ไปไกลก็โตแล้วเขาต้องไปเหรอ
อืม
พาไปหาหน่อไม้พาไปขลุบินหัวบินหองอยู่ถ้ามันว่าเป็นมันสิจักมันพาตัวมายังนะตัวแต่แหละ
นี่แล้วก็เป็นบ้า
อืม
ถ้ายังมันลงน้ำเนาะ
ได้อยุหน่อไม้นะไปหาทางนั้นนะ
หน่อสำได้ว่าใหญ่เติบแล้วก็ยังบ่เอาอย่างอาจเป็นหน่อข้าวมัน
อย่าเอานะ ว้าถูกเป็นตาม่วนแท้เฮ้ย
หายเสาะสิ
เขามาให้บ้านนะ
อืมหน่อไม้ไทบ้าน
งานเขา
บ่แม่นหน่อไม้ไผป่าได้
เรือไฟป่า
หาสดมาใหญ่
อุตส่าห์ฟังเงินเกิด
เออ <laughs>
โอ้ย
หน่วยพยาบาล
คันเอาหน่อหน่อยแล้วก็โอ้ยจะเอาเฮ็ดหยังล่ะ
หาตัวขาวเสาะเนาะ
อืม มื้อนี้เราแกงให้กินอีกบ่
ปู่แกงมันบ่สุก
บ่บ่สุกเลยเลย
สุกอยู่แต่มันขมมันบ่จืด
อืมปู่เป็นคนแกง
ถ้าตก ฉันจะหิวข้าวแห้ง
<laughs> แกงอยู่ไสอยู่บ้านหรืออยู่นา
มันไปเลยไปเลยไปเลยไปหาพออยู่ใช่น่ะ
อีน่ากินข้าวได้แล้วก็เฮ็ดหัว
เฮ้ย
พออยู่ใช่น่ะ
ถืออิหยังออกไปบ่คือมีแกง
พอไปอาบน้ำบ่น่ะ
พอเขากันไว้เดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้มาแกงแล้วเขาก็เอาอิหยังออกไป
ปู่ย่าเตรียมออกไปบ่
เพิ่นเป็นยาหาหยัง
แต่ว่า
โอ้ยนั่นน่ะนั่นนั่น
เรามากินแกงหน่อไม้เมื่อวานแล้วว่าแซ่บแล้วว่ะ
ข้อง
จัก
มันพ้นทุกข์มันเที่ยวเที่ยวงูมันมัน มันมันปวดสวมนะ
นี่ค่ะ
หลายใช่ไหม
อู้ยหลายอีหลีพี่ใหญ่อ๋อยเอ้ยขอไปเบิ่งนะ
มันมา
<laughs>
เขาเขายังว่า
แต่ไส
เอาอันตักออกจากสวนมาเด้
เขาได้ว่าเอาประเทศ
วายเบื่อบ่กินเด้อ
โอ้ยมีเป็นยัง
บ่เฮ็ดได้ก็บ่กิน
<laughs>
โอ้ย
เฮานี่นะสิกินน่ะ
อีหยังนวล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 น้ำถ่วม
นี่ นั่นนี่เขาออกนี่นั่นนี่
อหย่างนะ
นี่
ใช่ว่า
น้ำท่วม
เอาน้ำถ่วมยัง
ห้องน้ำไม่ได้ไปถอดที่นู่นได้แล้วบ่จักเรา
อยู่ในน้ำชาบึงเป็นหมากป่าโถ
กองนี่ติ
อืม
กองใช้ก่อนถ่วมถ่วมผมเอามากินเฉยข่อย
<laughs>
ไปโดน
ไอ้ตัว
ไปโดน
เด็กๆแล้วจังกลางพ่อใหญ่อ๋อยนะมุ่งนะ
ไปโดนเพาะ
ไปหาเห็ดกับอ้ายเด้อ
คุณแล้ว นัชชานอนรับเหรอ
ไปไปแพงอ้ายไป
บ่จะบ่ตด
ไปแพงอ้ายเร็ว
บ่นะ
เสียงเขาจะพูดเลย
ไอ้ตัวทางไหน
เป็ดหลดคือใครตด
แต่
บ่มีนะ
ดอก
อหย่าง
ไม่เท่า
ลงเข้ามานั่ง
บ่ได้ตุ๊ดนะตุ๊ดก็ตุ๊ดก็ตุ๊ด
เจ้าของเจ้าบ่จัก
ไอ้สิตัว
อือหูเราล่ะ
อืมบ่ห้ามอื้อมันว่ะ
เขาตดบ่จัก
บ่ห้ามตุ๊ดบ่
บทสรุปก็บ่ได้ไปทำงานพี่น้องเอ้ยแล้วเขาแล้วน้ำผู้แหละจังได้ไป
ฮะ
เกี่ยวเขาแล้ว
ไอ้ตัวบ่หลีหัวอยู่
ปู่น่ะสิไปก่อน
งานมันสิมาเฮ็ดก็ได้บ่เบิ่ง
แล้วสิไปแล้วสิไปแต่บ่ทันดำหน้านี่
แล้วมาแล้ว
ดำนาแล้วปู่ก็สิลงก่อน
แล้วแล้วแล้วเราสิไปแล้วสิเพิ่นเว้าหมู่กันไว้อีกแล้ว เราสิซื้อสวยขึ้นละเซนละเซนละเซนละว่าสี่คนเราอะ
โอ้ยทุกคนต้องมีความฝันเนาะ
อืม
ทุกคนต้องอันนะ
แล้วเราแล้วปู่ว่าว่าห้อยค่อยลงก่อนค่อยแล้วสิได้สวนเจ้าเราอะ
<laughs>
อะไร มา
ไปหาพวกเรายังหันยังแห้งอยู่เราก็อยากไปอยู่
เอาไปเราบ่ได้แล้วเมื่อย
อืมอายุเราก็บ่ได้หลายดอก
อืม สี่สิบสองเหรอบ่
สี่สิบสองสี่สิบสามบ่ดอกเราบอก
ประมาณ
อืม พ่อนั่น
มันก็เนาะ
สี่สิบห้าสี่สิบหก
สิปลายเลย
สิบเจ็ดบ่เราบอก
เมื่อยเลยเห็นยังก็เมื่อยเลย พอเลย
เฒ่ามาแล้วบ่บ่คือเก่า
คือเก่าเฒ่ามาเฒ่ามาก็เมื่อยเลย
มาดาสุมาดาสหก
ผู้สิบ่ได้ยังสิบหกปี บ่ยังพอดาวก็ซ้ำกันเลยกับแม่น้ำ ดอกนั้นประมาณสิบเก้าบ่
เออประมาณ
ว่ามันสิบแปดมันที่สิบเก้าว่าอีก
ดีดนั้น เกิด
อ้าวเกิดปียังเกิดแต่มัน
ปีสองพันยัง
เกิดเดือนแปด
เดือนยังเดือนยัง มันก็ผ่านเขา
ปียังวะ มันจะจำไม่ได้
เดือนสิบสอง
ลีดนั้นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดลีดนั่นเนาะ
อืมโทษเลย
เดือนสิบเอ็ดเฮ้ย
อีกเนาะ
พยายามเกี่ยวเขาแล้วเดือนสิบสองแล้วก็
ถ้าเกิดเดือน
ไปหาบอลไปแกงเลย
เดือนมาวันที่มาค่ะ
เกิดปีม้าวันที่ม้าก็ว่า
เอาบอลไปแกงกินแหละอ่า
โดเรมอน
ใครชื่อบอล
ตัวคน
เลขชีวิตโอ้ยมาก คือปไฮโลอันว่าอยู่เวียงน่ะเกิดมาเลขชีวิตในแสน ก็จะใช้ชื่อปไฮโล
โอ้มันเอามานำติ
อะไรบ่
อืม
ใคร
เกิดมาแล้วมีเลขชีวิตเลยในแสนมันน่ะ
มาแคนบ้านนะก็
มันเขาแต้มปานไว้บ่
ทุกดิ
บางคนก็แต้มเป็นเลขก็มีแหละ
อืมเอามานำ
ผมมีป่านเลขชีวิตอยู่แล้ว
อืมถือมานำ
ใครไม่เท่า
ตักเดี๋ยวปองว่าอยู่นี่
บักไฮโลเขาชื่อให้บักไฮโล
อืม
ใคร
อาซามันงงพ่อใหญ่
มันมาสั่งมันมันหมักของไฮโลเนาะมันเลยไป
มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดไคอยู่ดอกมื้อนี้
สั่ง
อาซาก็นอนได้อยู่ดอก
มาจีน แล้วมอท่านว่าจับเกมก็เลยโอ้มันไม่มันว่าจับวิ่งไปห่วยเรือข้า
<laughs> ขายาวได้สูงได้ใหญ่มานี่มันนึกขามันยาว
อืม ลีเลย แล้วยังลีเลยกันคุณ
โผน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 
โอ้ยระวังตกจุ
วีให้เอื้อยบ่น่ะ เอื้อยนอนเลย ผมน้องมาวีให้เลยผม
พ่อใหญ่ว่าได้ใส่ส่งตัวนี้แล้วบ่ป้าเลยบาดนี่
เออ
<laughs>
ใช่เสือไว้
พอดีเนาะเจ้าก็ได้
อืม
ใส่เสือกเพียกมัดไว้อีกอยู่บ่ บ่
อย่างหัดไว้มันบนจากเรื่องกันหน่อย
อืม ปานคะน้า
อย่างหัดทับรถ
ดู
มึงก็ปานคะน้าต่อเนาะพอน้อง
เหือ
อืม
เหือนะหัวมันนะ
ข้างหน้าอยู่แล้วอื่น
ติดมื้ออื่นว่าสิไปซื้อปุ๋ยคันฝนบ่ตกนะดอก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ข้างบนฟ้าฝน หนทางแหละ พอคนไปเลย อันนั้นน่ะซ่าคิดฮอดเสี่ยวอยู่บ่
โอ้ลงลงลงสำคัญตกเด้
แล้วคือเที่ยว
บ่มีเวลาคิดฮอดเสี่ยวดอก เล่นกับน้องแล่นไปแล่นมาอยู่
อืม
เอื้อยไปลี่
มันไปรถมันไปเที่ยวหรอกบ้านอย่าเพราะมันเหรอ มันจะไปเองเนาะ
พบกันใหม่เด้อพี่
อืม
ไปไหนไปยังแบบนี้
น้องเด้ อ
แต่เราก็ลืมที่ทีแหละ
บ๊ายบายอ้าย
หืม
เราก็ลืมอยากลืมงานไปแล้ว
มาสิขอนอนแล้ว
อืม ไปดิมันก็